สวัสดีค่ะ ก็จะเป็นการรีวิวการนั่งรถไฟลาวจีนครั้งแรกของเก๋นะคะ เก๋นั่งจากสถานีวังเวียงนะคะ ไปที่สถานีหลวงพระบางนะคะ นี่เราจะเข้ามาในที่สถานีวังเวียงแล้วนะคะ แล้วก็จะมานั่งพักนะคะ มีอย่างหนึ่งการจองตั๋วรถไฟนะคะ อันนี้เก๋จองผ่านไกด์นะคะ ไกด์นำเที่ยวนะคะของสปป.ลาวนะคะ เป็นคนจองให้นะคะ เก๋จองเองไม่เป็นนะคะ เราต้องพึ่งพาไกด์นะคะ หรือพึ่งพาคนที่เขารับจองนะคะ นี่เราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ หาที่นั่งปุ๊บเราก็จะถ่ายรูปสักแชะแชะสองแชะนะคะ พอเราได้ที่นั่งเสร็จแล้วเราก็ได้ที่นั่งติดหน้าต่างนะคะ ทุกคน เราก็จะได้ชมวิวด้านข้างนะคะ ในการเดินทางของรถไฟครั้งนี้นะคะ จะบอกว่าวิวสวยมากทุกคน พอเราขึ้นรถไฟได้สักพักนะคะ เขาก็จะบอกกฎระเบียบการอยู่บนรถไฟนะคะ ว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงนะคะ เก๋จะย้ำนะคะว่าไม่มีภาษาไทยนะคะ จะมีภาษาลาว แล้วก็ภาษาจีน ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ทุกคนคะ แล้วก็ฟังกฎระเบียบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พร้อมกับชมวิวด้านข้างนะคะ เป็นวิวที่สวยมากจริงๆนะคะ แบบภูเขาสูงใหญ่ ภูเขาเขาใหญ่มาก หลงรักภูเขาที่สปป.ลาวไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ
报警，引发列车降速，甚至紧急停车，危及公众安全。动车组列车上严禁吸烟，请旅客们予以配合，谢谢。
พอฟังกฎระเบียบเสร็จนะคะ เราก็จะมานั่งชมวิวสองข้างทางเหมือนเดิมนะคะ โอ้ย ข้างทาง <laughs> สองข้างทางไม่ได้ เรานั่งอีกข้างนึง เราดูอีกข้างนึงนะคะ เราไม่รู้อีกข้างนั้นเป็นยังไง แต่ว่าข้างที่เรานั่งอะคือสวยมาก ทิวทัศน์ภูเขาแบบสูงใหญ่ล้อมรอบแบบ ทุกคนต้องได้มาสัมผัสเองอะค่ะ มันสวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบในการใช้ห้องน้ำบนรถไฟนะคะ ทุกคนไปฟังดูนะคะ
ทำความสะอาด ขอขอบใจ 女士们、先生们，为保持车内环境卫生，列车内多设有垃圾桶，请您不要在车内乱扔果皮、纸屑。列车洗手间与卫生间内请不要乱扔异物，以免堵塞，影响你的
อันนี้เก๋ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ต้องไปอีกสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ น่าจะฟังภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษได้คล่องแน่นอนเลยค่ะ เราต้องได้ไปอีกนะคะ เราต้องได้ไปอีกแน่นอน เพราะว่าเริ่มหลงรักที่สปป.ลาวเขาแล้วค่ะ
And affect your use. Thank you Your cooperation.
นี่ทุกคนเห็นวิวข้างทางไหมคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะแบบว่า ถ่ายตรงที่มันสวยไม่ทัน แต่ว่า ทุกคนถ้าเรามองด้วยตาเราเองอะจะบอกว่าสวยมากจริงๆนะคะ วิวแบบ วิวอะทุกคนดูอะมีแต่ภูเขาล้อมรอบเต็มไปหมดแล้วว่า มันสวยอะถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนมันคงแบบสวยน่าดู เกต้องได้ไปหน้าฝนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ ทุกคนอันนี้เก๋ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรนะคะ น่าจะเป็นเพลงเชื่อมสัมพันธ์ลาวจีนนะคะ แต่ว่าก็เพราะดีนะคะ ทุกคนไปฟังดูนะคะ เก๋นั่งฟังแบบเพลินมากเลย แล้วก็ง่วงมากเลยตอนนี้ ยังไม่ถึงไหนเลย อยากถึงแล้ว ง่วงแต่ก็ไม่กล้าหลับนะคะ กลัวไม่ตื่นนะคะ เดี๋ยวลงผิดสถานีแย่เลย
I will see him in the evening, yeah. In Luang Prabang, but now, yeah, we still climb up to the mountain now.
มีอย่างหนึ่งนะคะ รอบนี้คือเก๋ไปคนเดียวนะคะ คนเดียวจริงๆ นั่งรถไฟจาก สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปถึงสถานีเวียงจันทร์คำสวาทนะคะ คนเดียวเลยครั้งแรกเลยที่เที่ยวสปป.ลาวคนเดียวนะคะ เป็นแบบ มันได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ทุกคนไปแล้วหลงรัก เราต้องได้ไปอีกแน่นอนค่ะ ในขณะนั่งรถไฟนะคะ เราก็จะฟังเพลงไปเรื่อยๆนะคะ เพลงก็จะอยู่ประมาณ 3 นาทีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ที่อัดคลิปมาได้นะคะ ทุกคนค่ะ ฟังไปเรื่อยๆจนกว่าเพลงจะจบนะคะ ในขณะที่ฟังเพลงนะคะ เก๋ก็แอบงีบพักสายตาไปนิดนึง เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าการขึ้นรถไฟลาวจีนนะคะ เราต้องทำเวลาเราไปคนเดียวนะคะ เราไม่รู้ว่า มันไม่มีเวลาที่จะเผื่อให้เรานะคะ เราต้องเผื่อเวลาให้เขานะคะ เราต้องเร็วต้องรีบด้วยนะคะ เราก็พักสายตาไปเรื่อยๆ แล้วพร้อมฟังเพลงไปนะคะ ก็ทำนองเพลงนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่ไทยเราเลยนะคะ ทั้งแบบเรื่องภาษาอะไรก็จะมีแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถามว่าเก็บฟังรู้เรื่องไหมก็ รู้เรื่องบ้างแล้วก็ไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ อะไรตรงไหนที่เราไม่รู้เรื่องหรือไม่ เราก็พยายามถามเขาแบบย้ำๆนะคะ แล้วก็จะรู้เรื่องไปเองนะคะ แล้วก็จะเรียนรู้ในการเดินทางครั้งนี้ไปเองนะคะ มีรอบแรกแล้วก็ต้องมีรอบสองนะคะ รับรองเลยค่ะ รอบสองต้องมาแน่ EP 2ต้องมาแน่ทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะ <laughs> นั่งฟังแล้วก็ชมวิวกฎระเบียบ บนรถไฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงสถานีหลวงพระบางนะคะ
在乘车途中，请您保管好手中的车票，配合出站口工作人员验票出站。谢谢。Your attention please. The ticket is the proof of your journey. According to the railway regulations, if you lose a ticket, you need to buy a new ticket. Please keep the ticket duration of your journey and cooperate with the ground staff to check your ticket to exit the station. Thank you.
นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของที่นั่งของเรานะคะ ทุกคนค่ะ D คือไม่ติดหน้าต่างนะคะ F คือจะมีรูปช่องหน้าต่างอยู่เป็นรูป F เป็นรูปหน้าต่างนะคะ นี่เราก็จะเตรียมตัวลงแล้วนะคะ เพราะว่าถึงสถานีแล้วนะคะ เราต้องรีบลุกนะคะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมเก็บข้าวของของเราให้ดีนะคะ เก็บให้หมดด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
列车很快就要到站了，要下车的旅客，请认真收拾一下自己随身携带的行李物品，仔细检查一下行李架、衣帽钩是否还有物品，尤其是小件物品，请不要遗忘在列车上。
ปวดขา ตัดทิมเลยปวดขา
ต้องตัดออกแล้ว
นี่เราก็ถึงสถานีหลวงพระบางแล้วนะคะ เราก็ เดินไปหาทางออกนะคะ ถามว่ารู้ไหมว่าทางออกอยู่ทางไหน ตอบได้เลยว่าไม่รู้ค่ะ เดินตามคนที่เดินนำหน้าเราไปเลยค่ะ เขาพาไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ในสถานีหลวง เอ้ย สถานีหลวงพระบางนะคะ เนี่ยคนเยอะมากทุกคนค่ะ ชาวต่างชาติเยอะมาก คนจีน คน อังกฤษ คนญี่ปุ่น คนแบบ คนเวียดเขามาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนค่ะ มีหลาย เชื้อชาติเลยค่ะทุกคน ถามว่าตอนนี้รู้ทางออกยัง ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าทางออกอยู่ไกลมากเลยนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ก็มาดูเดินไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองไงก็ไม่รู้ ก็ถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ รีวิวแบบว่าบรรยากาศ ที่สถานีหลวงพระบางนะคะ รถไฟนะคะ ทุกคน รถไฟเขายาวมาก แล้วก็ใหญ่มากจริงๆ ทุกคน มันตื่นเต้นนะทุกคน ทุกคนต้อง ได้สัมผัสเองนะคะ แต่ว่ารับรองนะคะว่า EP หน้านะคะ เก๋จะ ทำให้ละเอียดกว่านี้นะคะ เพราะว่ารอบนี้อะไปครั้งแรกนะคะ มันก็จะดูตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ นี่เรามาถึงประตูทางออกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่เว้นที่จะถ่ายวิวรถไฟให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่เราก็จะมาต่อคิวทางออกนะคะ แล้วก็สแกนตั๋วนะคะ ใครมีตั๋วก็สแกนตั๋วนะคะ เก๋เป็นตั๋วออนไลน์นะคะ เป็น QR code นะคะ แล้วก็จะเปิด QR code ในโทรศัพท์ให้เขาดูนะคะ นี่เราก็ออกมาจากสถานีแล้วนะคะ พอออกมาจากสถานีบรรยากาศนอกสถานีก็จะประมาณนี้นะคะ ภูเขาล้อมรอบจริงๆ ทุกคน บรรยากาศดีมาก แล้วเราก็จะไปหารถเข้าเมืองหลวงพระบางกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดินไปเรื่อยๆ หารถตู้เข้าเมืองหลวงพระบางกันนะคะ เขาก็จะมีสถานีรถตู้ มีรถตู้มารอรับอยู่ แล้วก็จะมาแวะถ่ายภาพหน่อยหนึ่งแชะ ที่สถานีหลวงพระบาง นี่เดินลงบันไดไปนะคะ นี่เขาก็จะมีสถานีรถตู้ รถเยอะแยะเลย นี่ เราก็ได้รถตู้นะคะ 40,000 กีบนะคะ เนี่ยอยู่บนรถตู้นะคะ ทุกคนค่ะ คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
โมงกับโมงรถไฟมันโมงเดียวกันเด้
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ
มันผู้ใดออกไปในเมืองนะ เอามาให้เด้อ.